สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้มาถ่ายงานปั้นเสร็จนะครับ คืนเดียวครับ <laughs> ยันตี 5เลยครับ นี่ครับเมื่อคืนนี้ปั้นหางค้างไว้นะครับ ที่ทำคลิปไว้ได้ถ่ายแค่หางเพราะไม่มีใคร ถ่ายให้นะครับ ไม่มีที่จับโทรศัพท์ ไม่มีมือกล้องนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่รับปากไปแล้ว ว่าจะถ่ายให้เสร็จเลย ไม่ได้ทำให้นะครับงานก็เร่งด้วย เอาให้เสร็จภายในคืนเดียวครับ นะครับ ประมาณนี้ ตาม ลำดับครับมันก็ ปั้นเหมือนกันนะครับ นี่ก็ คืนปั้นหางใช่ไหมครับเหมือนที่ผมได้พูดไว้ ปั้นหางเสร็จ ก็ตามลำดับนะครับ มองตามมิติภาพที่ ตามงานเขียนนะครับอันไหนอยู่บน อันไหนอยู่ล่างเราก็ปั้นนั้นก่อนนะครับ หางอยู่ล่างใช่ไหมครับเราก็ปั้นหางก่อน ปั้นหางเสร็จเราก็มาปั้นตัวที่เป็นอีกครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ มาปั้นนี่ทับนะครับ ปั้นคีบทับ ปั้น คีบทับแล้วก็มาปั้นตัวนะครับ ปั้นตัวเกล็ดก็กรีดเอาธรรมดาครับ ไม่ได้ ปั้นจะ ละเอียดยิบนะครับกรีดเอาใช้เวลาครับจะ ต้องไล่ให้ลง <laughs> หลายรอบ ดีปั้นคืนมันงาน แห้งช้าครับ แล้วก็ปั้นเสร็จนะครับ ก็ปั้นนี่เสร็จแล้วก็ ไล่ปั้นครับตาม ลำดับครับเนี่ยวันนี้เขาจะมารับแล้วนะครับ เนี่ยสิงห์2ตัว ชุดนี้3ตัวนี้ไปลาดลีนะครับ วัดโพ อ้าวกล้องหมุนไปหมุนมา ต้อง ลายตาแน่เลยขอโทษด้วยนะครับ ลืมดู ครับท่านใดสนใจงานปั้นหรือปูนปั้นก็โทรมาสอบถามได้เลยครับที่เบอร์ผม 081-382-2389 นะครับ แม่มือผมเข้าไปไลน์จะเด้งขึ้นเลยนะครับทักมา สอบถามได้เลยผมว่างผมจะมาตอบให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ